คลิปนี้พามาดูคอมเมนต์ของชาวญี่ปุ่นแล้วก็ชาวต่างชาติ หลังจากที่ทางการไทยนั้นส่งตัวผู้ลี้ภัยชาวอุยกูร์จำนวน 40 คนไปให้กับทางการจีนนะครับ ก่อนจะไปรับชมเรื่องราวก็อย่าลืมกดติดตามให้กับช่องสมรภูมิคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปให้ด้วยนะครับ ชาวอุยกูร์เป็นกลุ่มชาติพันธุ์มุสลิมที่อาศัยอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของจีนมาเป็นเวลาหลายศตวรรษ โดยส่วนใหญ่แล้วอาศัยอยู่ในเขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์ซึ่งเป็นมณฑลที่มีพื้นที่มากที่สุดของจีน จุดเริ่มต้นของปัญหาชาวอุยกูร์ที่ลี้ภัยมายังไทยนั้นเกิดขึ้นในช่วงปี 2014 ครับ จากการที่รัฐบาลจีนดำเนินมาตรการเด็ดขาดในการจัดการด้านวัฒนธรรมและศาสนาของชาวอุยกูร์อย่างเช่นการห้ามประกอบพิธีทางศาสนาหรือการถือศีลอดส่งผลให้ชาวอุยกูร์จำนวนไม่น้อยต้องลี้ภัยไปยังประเทศที่ 3 โดยชาวอุยกูร์บางส่วนเลือกลี้ภัยมาทางภาคใต้ของไทยหรือไปที่มาเลเซีย ซึ่งในเดือนมีนาคมปี 2014 ผู้ลี้ภัยชาวอุยกูร์จำนวน 220 คนถูกจับกุมได้ในสวนยางพาราอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลา ซึ่งแม้ทั้งหมดต้องการลี้ภัยไปที่ประเทศตุรกี และทางการตุรกียินดีรับแต่รัฐบาลไทยในขณะนั้นปฏิเสธโดยไม่ให้เหตุผลที่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับ ก่อนที่กลุ่มผู้ลี้ภัยชาวอุยกูร์จะถูกกระจายไปคุมขังในสถานกักตัวของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองทั่วประเทศ แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของกระบวนการคุมขังชาวอุยกูร์มาอย่างยาวนาน ในยุคของรัฐบาลคสช.นะครับในปี 2015 เนี่ยมีการรายงานข่าวว่าทางการไทยก็บังคับส่งตัวผู้ลี้ภัยชาวอุยกูร์จำนวน 109 คนให้กับทางการจีนนะครับ ซึ่งส่งตัวให้เจ้าหน้าที่จีนในกรุงเทพมหานครพาขึ้นเครื่องบินกลับประเทศจีน แล้วก็ไม่มีการนำเสนอข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่อย่างใด ล่าสุดครับท่านผู้ชมครับจากข่าวดังกล่าวก็เป็นกระแสใหญ่ขึ้นมาอีกครั้งเมื่อรัฐบาลไทยส่งตัวชาวอุยกูร์อย่างน้อย 40 คนที่ถูกกักตัวไว้ในไทยตั้งแต่ปี 2517 ให้กับทางการจีน เพราะเป็นที่ทราบกันโดยทั่วไปว่าชาวอุยกูร์ที่จีนมีความเสี่ยงโดนจับกุมเข้าค่ายกักกัน บังคับเปลี่ยนศาสนา ลบล้างประเพณี หรือหลายๆ ครั้งมีการใช้คำรุนแรงถึงขั้นฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ซึ่งภาพลักษณ์แบบนี้ก็อาจจะทำให้หลายๆประเทศมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันออกไป ทางด้านรูบิโอรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐอเมริกาครับเขาออกมาประณามว่าไทยส่ง 40 อุยกูร์กลับจีนเป็นการละเมิดกรณีระหว่างประเทศ เช่นเดียวกับเดวิดแลมมี่ของอังกฤษนะครับเขาก็ไม่เห็นด้วยกับเหตุการณ์นี้สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานท่าทีของต่างประเทศต่อกรณีประเทศไทยส่งกลับชาวอุยกูร์ 40 คนซึ่งถูกควบคุมตัวที่ประเทศไทยมานานกว่า 11 ปีกลับประเทศจีนเมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาว่า อาจเป็นการละเมิดกฎหมายและมาตรฐานสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศอย่างชัดเจน มาโค รูบิโอ รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐอเมริกา ประณามการส่งตัวชาวอุยกูร์ 40 คนกลับจีน โดยรัฐบาลระบุว่าสมาชิกกลุ่มมุสลิมดังกล่าวเผชิญกับการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ อย่างไรก็ตามครับท่านผู้ชมครับ หลังจากที่ข่าวนี้เนี่ยถูกเผยแพร่ถูกแชร์ออกไปแอดก็ได้ไปหยิบยกความคิดเห็นไปดูว่าชาวโลกชาวต่างชาติเนี่ยพวกเขาจะมีมุมมองต่อเหตุการณ์นี้อย่างไรบ้าง ซึ่งก็เป็นความคิดเห็นจากหลายๆชาติหลายๆประเทศนะครับ ซึ่งก็ได้คัดสรรมาให้กับทุกท่านได้รับชมรับฟังกันชาวต่างชาติส่วนใหญ่เขามองว่าการที่ไทยส่งตัวชาวอุยกูร์กลับประเทศจีนนั้น เขาบอกว่าประเทศไทยทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้ว CNA ควรหยุดพูดซ้ำเรื่องโกหกที่ชาติตะวันตกพูดเกี่ยวกับชาวอุยกูร์นับล้านคนที่ถูกคุมตัว ในขณะที่บางคนพูดถึงมาโค รูบิโอ รัฐมนตรีประเทศสหรัฐอเมริกาว่ารูบิโอวิจารณ์ประเทศไทยที่บังคับประชาชน 40 คนในสัปดาห์เดียวกัน ในขณะที่รัฐบาลสหรัฐได้ประกาศแผนการบังคับอพยพผู้คน 2 ล้านคนออกจากฉนวนกาซาและขโมยดินแดนพวกเขาไป ฟังดูแล้วมันสมเหตุสมผล ความคิดเห็นจะเป็นอย่างไรครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ เริ่มต้นที่ความคิดเห็นของชาวญี่ปุ่นครับ ซึ่งแอดได้ไปหยิบยกมาจากเว็บไซต์ Yahoo Japan ซึ่งเขาบอกว่าฉันเคยคิดว่าจีนนั้นแย่มาก แต่หลังจากที่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับชาวมุสลิมทั่วโลกที่เลือกปฏิบัติต่อมุสลิมด้วยกัน ฉันคิดว่าชาวอุยกูร์ควรสนับสนุนนโยบายของจีน เลิกนับถือศาสนาอิสลามและใช้ชีวิตแบบคนจีน ในประเทศที่มีประชากรมุสลิมจำนวนมาก กฎหมายอิสลามกำหนดให้ผู้ที่ปฏิเสธที่จะเปลี่ยนมานับถือศาสนาอิสลามมีโทษถึงตาย นอกจากนี้ยังมีประเทศจำนวนไม่น้อยที่เลือกปฏิบัติต่อมุสลิมด้วยกัน อย่างเช่นจำคุกหากไม่ปฏิบัติตามการแต่งกายและประเพณีของศาสนาอิสลาม อย่างน้อยคุณควรไปที่ประเทศที่มีประชากรมุสลิมจำนวนมาก อย่างเช่นคีร์กิสถาน หรือทาจิกิสถาน ชาวญี่ปุ่นคนถัดมาครับ คนนี้เขาบอกว่าการที่อิสลามเข้ามาโดยไม่ได้รับอนุญาตคงเป็นเรื่องน่ารำคาญสำหรับประเทศไทย และยังมีความเสี่ยงที่ผู้ก่อการร้ายอิสลามจะเข้ามาด้วย ในปี 2015 เกิดการโจมตีของผู้ก่อการร้ายโดยชาวอุยกูร์ ดังนั้นญี่ปุ่นจึงควรปฏิเสธไม่ให้อิสลามที่มีต้นกำเนิดจากชาวอุยกูร์เข้ามาด้วย แต่ว่าชาวญี่ปุ่นคนถัดมาครับเขาแสดงความคิดเห็นที่ต่างออกไปเขาบอกว่าหากคุณพยายามเอาใจประเทศจีนคุณจะหลงผิด ไทยต้องการที่จะจมดิ่งลงไปในความมืดร่วมกับจีนในหลายๆด้าน ในขณะที่คนถัดมาครับคนนี้เขาบอกว่าประเทศไทยไม่ควรเป็นรัฐบริวารของจีน ความคิดเห็นถัดมาครับชาวญี่ปุ่นคนนี้เขาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่าทำไมญี่ปุ่นถึงทำไม่ได้อย่างที่อเมริกากับไทยทำต้องมีบางอย่างที่มืดมนเกิดขึ้นแน่ๆ ความคิดเห็นถัดมาครับพวกเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับประชาธิปไตยเสรี และเป็นผู้ก่อการร้ายที่อันตราย ดังนั้นฉันขอชื่นชมการเนรเทศที่กล้าหาญของประเทศไทย ส่วนคนถัดมาครับคนนี้เขาบอกว่า จีนมีความผิดชัดเจนที่ข่มเหงประเทศไทยทำไมสหประชาชาติจึงผ่อนปรนกับจีนมากขนาดนั้นคอมเมนต์ถัดมาครับเป็นคอมเมนต์ของชาวต่างชาติ ซึ่งคนนี้เขาบอกว่าประเทศไทยทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้ว CNA ควรหยุดพูดซ้ำเรื่องโกหกที่ชาติตะวันตกพูดเกี่ยวกับชาวอุยกูร์นับล้านคนที่ถูกควบคุมตัว ต่อมาครับ อะไรนะ กลุ่มที่หันไปก่อการร้ายเพียงเพราะถูกเนรเทศ และประเทศไทยถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าส่งพวกเขากลับประเทศโลกที่เราอาศัยอยู่มันช่างน่าอยู่เสียจริง ถัดมาครับชาวต่างชาติคนนี้เขาบอกว่าเหตุใดสหรัฐจึงไม่เตือนชาวอเมริกันหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในฉนวนกาซาความคิดเห็นถัดมา มันไม่ยุติธรรมกับประเทศไทยเลย ตอนนี้คุณคงรู้แล้วว่าปัญหาของโลกคือสหประชาชาติ ประเทศไทยยังคงยากจนอยู่ คุณจะคาดหวังให้สหประชาชาติดูแลผู้ลี้ภัยได้อย่างไรสำหรับผู้ที่ไม่ทราบเรื่องนี้ สหประชาชาติปฏิเสธผู้ลี้ภัยชาวอุยกูร์จากรัฐบาลไทยเมื่อปีที่แล้ว ตอนนี้คุณคงรู้แล้วว่าสหประชาชาติควรได้รับการวิพากษ์วิจารณ์มากที่สุด หน้าที่ของพวกเขาคือปกป้องสิทธิมนุษยชน และทำไมพวกเขาถึงปฏิเสธผู้ลี้ภัยจากรัฐบาลไทยคอมเมนต์ถัดมาครับมันสมเหตุสมผลแล้วหากไม่มีประเทศที่ 3 ยินดียอมรับพวกเขา การอยู่ต่อไปจะเป็นภาระให้กับประเทศไทย ซึ่งจากความคิดเห็นนี้ครับ คนต่อมาเขาก็ได้เข้ามาเสริมว่า นี่ไม่ใช่กรณีที่ประเทศไทยปฏิเสธการส่งมอบให้กับประเทศที่ 3 อีกคนเขาบอกว่าพร้อมส่งต่อมาตลอดกว่า 10 ปี แต่ไม่มีประเทศที่ 3 เข้ามารับเลย อีกคนครับบอกว่าไม่ถูกต้อง ไม่มีประเทศที่ 3 ยอมรับแม้แต่ตุรกี กลุ่มแรกถูกย้ายไปยังตุรกี ซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงและเด็ก แต่รัฐบาลตุรกีปฏิเสธที่จะยอมรับกลุ่มผู้ชายเหล่านี้ ความคิดเห็นถัดมาครับทำได้ดีประเทศไทย ภูมิใจที่ได้อยู่ที่นี่ ฉันเป็นชาวต่างชาติที่ไม่เคยย้ายออกจากภูเก็ต ฉันไม่เคยบ่นประเทศนี้เพื่อคนไทย ฉันรักที่นี่ ในขณะที่คนต่อมาครับเขาแสดงความคิดเห็นว่าทำไมพวกเขาถึงมาประเทศไทยในเมื่อสหภาพยุโรปสหราชอาณาจักรและแคนาดา พร้อมที่จะยอมรับพวกเขาด้วยมือที่เปิดกว้าง พวกเขาต้องไปที่นั่น ถัดมาครับ เห็นได้ชัดว่ารัฐบาลสหรัฐขาดความตระหนักรู้ในตนเองอย่างชัดเจน รัฐบาลสหรัฐมีอำนาจอะไรในการออกแถลงการณ์เกี่ยวกับการปฏิบัติต่อผู้อพยพ รัฐบาลสหรัฐแห่งนี้แยกเด็กออกจากแม่ ซึ่งล้วนเป็นผู้อพยพ และส่งผลให้เยาวชนเสียชีวิตระหว่างถูกขัง รัฐบาลสหรัฐไม่ควรออกความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ เพราะทำไปโดยขาดคุณธรรม ต่อมาครับ รูบิโอสนับสนุนการทำลายล้างปาเลสไตน์ให้สิ้นซาก โดยแสร้งทำเป็นห่วงใยชาวอุยกูร์ เนื่องจาก USA กำลังใช้เงินไปกับการติดอาวุธให้กับกลุ่มแบ่งแยกแผ่นดิน ในตะวันตกเฉียงเหนือของจีนและซีเรีย คนหนึ่งเป็นผู้ก่อการร้าย อีกคนเป็นนักสู้เพื่ออิสรภาพ ฉันเกลียดที่คำพูดซ้ำซากเหล่านี้ยังคงใช้ได้จนถึงทุกวันนี้ ความคิดเห็นถัดมาครับ นี่คือความร่ำรวยจากประเทศที่เนรเทศผู้คนเป็นประจำในขณะนี้ ฉันไม่เห็นด้วยกับการที่ไทยส่งชาวอุยกูร์กลับจีน แต่ฉันก็ไม่เห็นด้วยกับการที่รัฐบาลอเมริกันเข้ามาแทรกแซงไทย ซึ่งเป็นประเทศที่มีอำนาจอธิปไตย ทรัมป์คิดว่าตนเองเป็นกษัตริย์ แต่ไม่ใช่เลย ผู้นำที่รายล้อมไปด้วยคนเห็นแก่ตัว เป็นเพียงเผด็จการไร้สมองเท่านั้น ต่อมาครับ รูบิโอวิจารณ์ประเทศไทยที่บังคับประชาชน 40 คนในสัปดาห์เดียวกัน รัฐบาลสหรัฐได้ประกาศแผนบังคับอพยพผู้คน 2 ล้านคนออกจากฉนวนกาซาและขโมยดินแดนของพวกเขาไป ฟังดูแล้วมันสมเหตุสมผล ความคิดเห็นถัดมาครับ ประเทศที่ในปัจจุบันสนับสนุนและกระทำการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ จะกล้าสั่งสอนไทยเรื่องนโยบายต่างประเทศได้อย่างไร ความคิดเห็นถัดมาครับ คุณต้องการประณามประเทศไทยที่ส่งชาวอุยกูร์กลับประเทศ แต่สหรัฐกลับส่งคนเหล่านี้ไปยังประเทศที่ไม่ใช่บ้านเกิดของพวกเขา และขังพวกเขาไว้เหมือนสัตว์ เป็นการเสแสร้งและไร้มนุษยธรรมมาก คุณไม่คิดอย่างนั้นหรือรูบิโอ และความคิดเห็นสุดท้ายครับก็บอกว่า คุณรูบิโอโปรดดูแลสถานการณ์ด้านสิทธิมนุษยชนในประเทศของคุณ กาซา เวสต์แบงก์ อิสราเอล รัสเซีย และประเทศต่างๆ ในแอฟริกาด้วย ไม่เช่นนั้นจะเป็นเพียงการแสดงออกถึงการเกลียดชังจีนเท่านั้น และทั้งหมดนี้ครับท่านผู้ชมครับก็เป็นคอมเมนต์ของชาวญี่ปุ่นและก็ชาวต่างชาตินะครับที่ได้เข้ามาพูดถึงเรื่องนี้นะครับ ก็ฟังแล้วมีความคิดเห็นกันอย่างไรก็คอมเมนต์ร่วมพูดคุยเกี่ยวกับเหตุการณ์ดังกล่าวได้นะครับ หากข้อมูลในการแปลพลาดไปกันก็ขออภัยด้วยสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ